ครับต่อไปผมจะเริ่มใส่บันไดนะครับ โดยผมจะเริ่มจากการทำชานพักก่อนแล้วกันนะครับ ผมลองหมุนมุมมองไปใกล้ๆตรงชานบันไดรับชานพักตรงนี้นะครับ ผมเริ่มจากการทำ contour นะครับ คือเป็นเส้นวงรอบปิด แล้วหลังจากนั้นเราทำ contour เสร็จเราถึงค่อย assign ว่ามันคือ panel นั่นก็คือชานพักนั่นเองนะครับ โดยที่ว่าผมเริ่มจากการคลิกตรงนี้นะครับ สังเกตดูว่าพอผมคลิกจุดเริ่มต้นจุดอีกจุดหนึ่งเนี่ย ผมตั้งใจจะให้ชานพักมันกว้าง1เมตรใช่ไหมมันไม่รู้จะ snap ตรงไหนอย่างเงี้ย ผมจะกด0หรือตัวเลขใดๆก็ได้นะครับบนคีย์บอร์ด แล้วก็กำหนดจุดขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ผมดูตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันไปที่ทาง y บวกนะครับ ผมก็ต้องคลิกตรงนี้ แล้วก็กำหนดให้มันว่าออกมาเป็นชานพัก1เมตร เห็นไหมฮะ จุดที่2มันจะออกมาทันที1เมตร อันนี้จุดที่3เนี่ยผมอยากให้มันวิ่งมาทางนี้ ผมก็ต้องดูว่ามันมาทาง x ในทิศทางบวก ผมกดตรงนี้ แล้วก็กด3เมตร เพราะผมรู้ว่าช่วงนี้มัน3เมตรนะครับ จุดอีกจุดหนึ่งมัน snap ได้อยู่แล้ว ผมก็กดเลย จุดสุดท้ายก็ไปคลิกที่จุดเริ่มต้นเมื่อกี้ เห็นไหมฮะ กด close มันก็จะได้นะครับ ผมกดปิดก่อน อันนี้ผมได้ contour มาแล้วเนี่ย ผมจะ assign ว่าไอ้ contour เนี่ยจริงๆมันคือชานพักนะครับ ผมก็ไปที่ panel reinforcement เป็น x y ถ้ายังไม่มีผมกดเข้าไปเพื่อจะสร้างใหม่ขึ้นมาเป็น จะเขียนว่าเป็นการเสริมเหล็ก ตั้งชื่อ x บวก y y สแควร์แล้วกันครับ การเสริมเหล็ก auto ผมตั้งไป เกรดเหล็กผมเป็นเหล็ก ข้ออ้อยก็ได้นะครับ แล้วผมกด add เข้าไปกด close นี่ฮะ x y ความหนาบันไดผมจะเป็น15เซนในนี้ยังไม่มี ผมก็กดสร้างใหม่ขึ้นมา ตั้งว่าเป็น15เซนเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ โอเคครับคอนกรีต210 กด add close ตัวโมเดลของบันไดผมตั้งเป็น shell นะครับ เป็นแบบ shell นะครับ แล้วผมก็กดดูลองกดดูว่าได้ไหมนี่ครับได้ แล้วก็กด close ผมได้ชั้นพักบันไดแล้วครับ ต่อไปผมจะสร้างเส้น contour เพื่อเป็นบันไดขั้นบันไดขาขึ้นกับขาลงนะครับ ผมก็ขยับมุมมองนิดนึงนะครับ นี่ผมสร้าง contour ผมลองคลิกจุดนี้นะฮะ ไปจุดนี้ไปจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางแล้วก็โอนกลับมาที่เดิมนะฮะผมจะได้ขาขึ้นละ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า contour นี่คือโปรแกรมมันไม่รู้นะครับ ว่าเป็นโครงสร้างอะไร เราสร้างเป็น guideline เฉยๆว่าเดี๋ยวเราจะคลิกข้างในเนี่ยแล้วให้มันเป็น panel นะครับ ฝั่งขาขึ้นก็เหมือนกัน ผมคลิกจุดนี้ตรงปลายขึ้นตรงนี้ไปกลางคานก็คลิกลงมา ปิดโอเคได้แล้วนะครับ ผมก็จะได้ contour เรียบร้อย ผมก็กด close คราวนี้มาตรง panel นี้นะครับ ผมยังเป็น ตัวเดิมอยู่นะครับ x y stair แล้วก็ความหนา 15 เซนผมลองกด นะครับ พยายามคลิกเข้าไปตรงจุด ข้างในที่เราทำเมื่อกี้นะฮะ ไม่เจอ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ ขั้นบันไดขาขึ้นนะครับคานพักแล้วก็ ขั้นบันไดขาลงนะครับ ก็ กดปิดแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ